แต่ตรงนี้
อ้าวรู้สึกเหมือนจะคัดมาแล้วผมดูบรรยากาศ
อืม
เอาละครับผมเดี๋ยวดูว่า ทางบ้านก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์มาคุยกันได้
ครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวนะ รู้สึกใครเนี่ยวันน้อยอะไรเนี่ยผมพี่ไงเพย์ผมสปอนเซอร์การ์ดเมื่อกี้ของเรานะฮะ
อืม
ผมผู้สนับสนุนเงิน 2,000 ให้เรานะฮะ
2,000นะครับ2,000อันมีค่า
2,000 เนี่ยครับผม 2,000 ไฟฟ้าเนี่ย
อื
<laughs> ซึ่งยังไม่ได้แปลงเป็นเงินนะครับผม
ม เดี๋ยวเอาไปแปลงเป็นเงินกันดีกว่าพี่นิวไป
ใช่ครับผมเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นทุนก่อน
<laughs>
รู้สึกว่าจะเป็นคู่นี้เหรอเนี่ย ผมแอบดูแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้มีฉากกั้นมองไม่เห็น อ้าวจริงด้วยครับผม
ตอนแรก ตอนช่วงตาแรกๆส่องได้
ใช่ครับผม
ตอนนี้ส่องไม่ได้แล้ว
ใช่ผมตอนนี้มีฉากเงินนะผมตอนแรกเห็นทางเราจะคล่องตัวกันมากเพราะเราเห็นคู่เข้าแข่งขันด้วย
เราก็ส่องแอลส่องส่องส่องดูนะครับ
ใช่ผมมองขวาก็จะเห็นนะมุดว่าใครมาได้มาที่งานแล้วนะผม
แต่ถ้ามองซ้ายเจอผมนะ
<laughs> ครับผมโอเคเดี๋ยวเราแป๊บเดียวนะครับผมก็ให้กับทางทีม
<laughs> ครับผม
set up ก่อนก็เป็นคุณหวานน้อยจากไอเพนะผมพี่ฮิงนะครับผมที่รู้จักกันและอีกทีมหนึ่งเป็นน้องจากเมอร์ลินนะครับผมเดี๋ยวรอดู
อืม อืม อุ้ยเมอร์ลินเลย
ใช่ผมเมอร์ลินการ์ดเกมรู้สึกอยู่ชลบุรี
โอ้มาไกลมาไกลนะคนนี้
มาไกลครับผม บินบูรพาวิถีข้ามมา
เฮ้ย
ครับผมก็ทักทายกันได้นะผมคอมเมนต์เรา ตอบได้นะผมเรา reply ครับฝัดคอมเมนต์มาก็ได้ครับผม99สาธุนะฮะ
ครับผม
คุยได้ทุกอย่างครับผม
พิมพ์มา99สาธุเออขอให้เปิดได้การ์ดทองการ์ดลุงการ์ดอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยทีเดียว
ผมจะบอกว่าบูธไอเพวันนี้ที่มานะผมก็ตุ๊กตาคาบิคอนบินไปแล้ว
อืม
ตุ๊กตา
อ๋อตอนแรกผมคิดว่าเขาเอามาโชว์
ไม่ใช่หูนี่แจกครับผมเป็นกาชา
หุ้ย
ใช่ครับผมเป็นบูธนะฮะ200บินเอาตุ๊กตามูลค่ามากกว่า800 บาทไป
ผมเห็นคาบิคอนตัวคนนี้อ่ะเบิ่มๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใบนั้นไปแล้ว
โอ
ปิกาจูก็ไปแล้วโอ้โห
้ โหนั่นไงปิกาจูผมเห็นอยู่นะ
ใช่ผมปิกาจูใส่คาดแบบเจแปนนะครับผม
โอ้โห
ไปแล้วนะฮะ
ตัวเบิ่มเลย
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีผมรู้สึกเหมือนแบบว่าการ์ดลิซาดอนทองหรือลิซาดอนลุงนั่นแหละ
อืม
บินไปแล้วเหมือนกัน
ผมว่าดอนลุงนะ
ได้จะเป็นดอนลุงฮะใช่ใช่บินไปแล้วเหมือนกันเอามาแล้วผมโปเกมอนสนุกจังเลยครับมา
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เออ นะครับตอนนี้
เจอกับคุณหวันน้อยนะครับผมพี่ฮิงไอเพนะครับเจอกับคุณปอนจากเมอร์ลินการ์ดเกมนะครับผม
ครับผม
playmat
สวย
ครับผมของทางคุณฮิงนี่สมชื่อเจ้าของสมคือแบบ merchant ของร้านจริงๆนะฮะ
ครับผม
ผมมากับน้องอีบุยแล้วก็คุณฮิงส่วนตัวไม่ค่อยถูกกับปิกาจูด้วยฮะ
ครับ
มาแล้วครับผมเริ่มทอย
หนีถอย
เอาแล้วครับผมเนี่ยแหละครับผมข้อเสียของลูกเต๋านี้
ครับ
เลขมันเล็กมองไม่เห็น
ดูไม่ออกครับผมดูไม่ออกเลยว่าอะไร
ใช่ <laughs> ดูไม่ออกจริงครับผมแต่เป็นลูกเต๋าลายเส้นนะครับผม
ครับผม
ถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์แต่ไม่ถูกต่อสายตานะครับ
ใช่ครับผม
มองไม่เห็น
จริงๆครับ เอาละผมรู้สึกมือขวาเล่นอะไรมือขวาเผาเกียร์ป่ะ
เอ้ย ผมว่า
ฝั่งขวาเผาเกียร์
เอ๊ะ
นี่ครับผมเมอร์ลิน
ผมเห็นแต่มานาฟี่ก็เลยไม่รู้
เมอร์ลินต้องเล่น deck น้ำ
เฮ้ย ไม่แน่
เฮ้ยโห ถ้ามีมาเนฟรีกับเอนเทเลียนด้วยนะต้องน้ำแล้วล่ะ ของคุณวัน
ผมว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมืด
ผมว่าไฟฟ้า
เฮ้ยจากแบ็กกี้ไง
เฮ้ย ทางผมเนี่ยเชียร์เขียวไงทางแน่นอนว่าผมอยู่ทางคุณทิงอยู่แล้ว
ผมอยู่เหลืองครับ
เอ้ยเห็นไหม
อุ้ยโปรโม
นี่ match up อันอย่างนี้แหละโอ้โหนี่เป็นไงล่ะผมอาเซอุส promo สมราคา
โอ้แค่ตัวผมก็เปิดมากลัวแล้วนะครับ
นี่ครับผมเรียบร้อยไฟฟ้าขวาหลังหักสีเหลืองนี่หลังหักแน่นอนผมการันตี
โอ้โห โอ้โหแสบตาครับไม่ไหวครับโอ้ผมพากต่อไม่ได้แล้วแสบตา
ผมรับรองผมการันตีว่าช็อตหน้าสั่นแน่นอนครับผมถ้าฝั่งขวาน้ำเนี่ยโอ้โห
<laughs> หัวแดนกันเลยทีเดียวครับ
ครับผมแน่นอนนะผมต้องบอกว่า กินเขียวกินเต็มแน่นอนครับวันนี้
เอาละครับ ครับผมทางฝั่งของคุณปอนนะครับใช้เป็น Hyper Ball นะครับทิ้ง2ใบเพื่อ search หาโปเกมอนอะไรก็ได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าต้อง search หา attacker แล้วครับผมน่าจะเป็นพาวเกียร์
ครับอุ้ย
หรือว่าโกโคกะก็ได้ครับผมเพราะว่าเอามาจั่วต่อ
นี่เกโคกะครับผม
ใช่ครับผม
โบใบนี้ก็แสบตาผมพากไม่ไหวแล้วพี่นิวช่วยด้วย
<laughs>
ตาผมบอด
ต้องบอกว่ามันเป็น Radiant นะ Radiant ที่สวยมากแล้วตอนนี้ราคาไปถึง400 บาทแล้วต่อใบ
โอ้
400 บาทนะผมแล้วต่อ
ใบนี้400เลยครับ
ใบนี้400ครับผมเพราะว่าเป็นการ์ดที่ใช้เกือบทุก deck
มันทำอะไรได้ครับผมสงสัยมากเลยใบนี้
เนื่องจากว่าความสามารถของมันนะผมก็คือทิ้งพลังงาน1ใบจั่ว2
โอ้แม่เจ้าอะไรกันครับเนี่ย
ทิ้งพลังงาน1ใบจั่ว2ครับผมแถมไม่พอถ้าเกิดหยิบตะข่าย
เก่งสุดๆ
แล้วลงมาใหม่ก็ยังทิ้งพลังงานใหม่แล้วก็จั่ว2ได้นะครับผม
โอ้โห
เพราะถือว่าเป็นการลงใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากับว่า turn หนึ่งอาจจะจั่วได้มากกว่า2 ใบ
สี่โอ้ได้4ใบเลย
ใช่ครับผมถ้าทำอย่างขั้นตอนที่ผมพูดนี่คือ4ใบ
ครับเอาละครับตอนนี้ก็ลงเผาเกียร์กับเรเดียนเกโคกะมานะครับผม
ครับผมแล้วผมตอนนี้
แล้วก็ใช้เวลบอลครับ
เต็มมือ ต้องเป็นนะครับผมจิเมเลียนนะครับผมเพราะว่า turn หน้าจะไม่เล่น
อ๋อตัวนี้ไม่ซอนครับ
ไม่ซอนขอโทษนะผมโอ้โทษนะ
ครับผม
แม่ผมอยากโวเป็นจิเมเลียนเลยอยาก search เลย
<laughs> รีบรีบ
รีบรีบรีบใช่ครับผม
<laughs> เงี้ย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  <laughs>
งั้นสายที่สายซิ่ง สายเทอร์โบตอนนี้เทอร์โบกำลังมา
ผมว่าทางฝั่งซ้ายก็ซิ่งอยู่เหมือนกันนะจีสายฟ้าทอง
แน่นอนอันนั้นซิ่งอยู่แล้วผมมาอุดมาก็อุด
เออ
promo Thailand Championship แล้ว
เออ ตอนนี้ยังเป็นอุดธรรมดาเดี๋ยวโวมาเป็นมหาอุดแน่นอน
ครับผมต้องเป็น V Star ทองเนี่ยนะ
โอ้ ครับไม่ทองก็ลุงครับสักอันแน่
อ๋อใช่ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วผมติดจี้ผ่าน
เอาละครับติดจี้แล้วผ่านเธอเลยครับ
ครับผมคุณเดี๋ยวดูครับผมเขียวน็อก turn นี้จบแล้วครับผม
เฮ้ย
เนี่ยรีบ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 
รีบรีบ อ๋อนี่มีไพ่เดียวเล่นกับไพ่เดียวแล้ว
ผมภาคแบบเรือแจว ภาคแบบเรือแจวต้องบอกว่ารีบเลย
เรือแจวแรวเจือนะครับ
เนี่ยครับผม เนี่ยขอดูอ่ะคุณทิงเขามาชอบทางอีวีไงเห็นนะ
เอาละครับ เหมือนใช้อะไรครับอ๋อใช้เป็น
ซิเวอรี่ครับผม
ผมลืมเลยใบนี้ ออกมาสักพักแล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่นะครับ
ครับผมเซเวอรี่ข้อดีของเซเวอรี่ก็คือว่ามันใช้สำหรับ ลดกำลังของพวกพาวเกียร์เพราะพาวเกียร์ใช้
ครับผม
bench เยอะเป็นหลัก
ครับ
ครับผมพอลดความสามารถของเซเวอรี่เนี่ยก็คือว่าทำให้ bench เหลือ3
ครับแต่ผมบอกเลย
แล้วก็จุด3ใบ
ว่าใบเนี้ย มีตัวหนึ่งอ่ะที่ผมว่าโดนหนักสุด
คือ
มุกเกนไดนาครับ
มูเกเนน่าแสบเลยครับผมใช่ฮะ
โอ้โห ซีซาร์ดอ่ะ
ต้องบอกว่าแสบจริงครับซีซาร์คือต้องตั้งบอร์ดกันใหม่
ครับผม
เอาละครับผมก็กูดิงใช้ Quick Ball ทิ้งไฟฟ้า UR ด้วยนะผมต้องบอก UR
พี่นิวครับผมมีคำถามครับ
ครับ
ตาวันเนี้ยมีมุเกนมาบ้างไหมครับ
มีครับผม
เฮ้ย
มีครับผมเห็นมุเกนแล้ว
ตัวนี้นี่ยงอยู่ยงคงกระพันจริง
ต้องบอกว่ามุเกนยังเล่นได้นะครับผม
ๆครับ
ยังญี่ปุ่นยังมีขึ้นโต๊ะในยิม battle อยู่บ่อยๆ
แล้วหมีครับหมีขวัญใจครับ
หมีก็ยังมีอยู่ครับผมผมต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ
โอเค
matchup ที่เวลาเจอนะ
ครับผม
อย่างถ้าเกิดพาวเกียร์ matchup ไปเอ๊ะถ้าอย่างอุดเจอ matchup ไปพังหมีอย่างเงี้ยก็ลำบากนึกออกไหมครับผม
ครับ เอาเขาอัปเกรดมาเป็นมหาอุดแล้วครับ
อ้าวนะครับผมอย่างที่บอกครับผมอัปเกรดหาอุดลงครับโอโคแค่โคครับผม
ครับผม
เอาละ ผมว่าต้องมีช็อตหลังหักกันบ้าง
นี่หมาโดนแน่ ผมเห็นไอตัวคาปูเนี่ย
ครับ
ผมเรียกผิดตลอดเลย คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
จำง่ายดี
ตื่นเลย ตื่นเลย
<laughs> โดนทีตื่นครับโดนทีตื่นเลย
จัดไปหนึ่ง ตื่นเลยครับผมกาแฟเลยฮะเข้มๆ
ครับผม ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็คงบอกอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เล่นไปเรื่อยจริงๆลิ้นพงลิ้นพันกันหมดแล้ว
<laughs> ครับผม เล่นไปเรื่อยครับผมเราก็คุยไปเรื่อยนะฮะก็อยากให้ทุกคนดูสนุกเพลิดเพลินนะครับผม
ครับผม ครับ
อ้าวครับผมโอ้โหแค่นั้นเลย
เอาละครับซัดหน้าไปครับโอ้โหได้1 ไพ่ไปเทคไป1ไพ่ฟรีๆแล้วก็ติดจี้ทอง
โอเค
นะครับ
ต้องบอกว่าทอง UR นะครับผมต้องพูดให้ครบทอง
โอ้โหแสบตา
UR ด้วยนะครับผม
ทองอารามนะครับ
ใช่ครับผมติดปุ๊บ3ใบนะฮะแล้วก็เข้าเชิญของคุณปอนเมอรินนะครับผม
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณปอนเฉยๆครับ
ใช่ใช่ใช่จริงๆขออนุญาตเรียกคุณปอนนะครับผม
ครับผมเอาละครับ draw อย่างไงวัยรุ่น
โอ้โห
เป็นซูเปอร์พาวเกียร์รถดั้งเดิม
เห็นมือแล้วก็เหนื่อยแทนเหมือนกันนะผม
<laughs>
เห็นมือคุณปอนแล้วก็ต้องบอกว่า
ในใจอาจจะคิดว่า
อยากร้องเพลงเสนาหอยเลย
ครับผม
แอบเหงา
<laughs>
<laughs> อยากร้องเพลงเสนาหอยจริงๆครับผมเห็นมือคุณปอนแล้ว
เนี่ยผมเห็นเล่นเด็กธาตุน้ำเนี่ยผมได้กลิ่นทะเลมาจากมือเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้โหเป็นเล่นไปแลคอนดี้ครับผม
หมา
โอ้โหแทนที่จะ search หนึ่งจิเมเลียนโตเป็นอินเทเลียนเลยครับผม
ตืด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 เป็นมาริโอครับ
<laughs> ครับผมหยิบ2ใบหยิบ1 Cross Switcher ครับผมเห็นแอบเห็นในมือ1ใบแล้วก็มี
<laughs> ครับผม
Research แล้วผมน่าจะ Cross Switch เอาไฟฟ้ามาเก็บก่อนเพื่อให้ turn หน้าเล่นง่ายขึ้น
ครับผม
ถ้างั้นโดนทาปูโคโคน่าจะเหงาเลย
ผมมีคำถามครับ
ครับ
เพาเกียร์รถดั้งเดิมเนี่ยมันแพ้อะไรเหรอครับ
ถ้ารถดั้งเดิมน่าจะแพ้รถบาร์บีคิวครับผม
อร่อยเลย
ใช่ครับผม
แต่ผมชอบโนริสาหร่ายครับ <laughs>
ก็โอเคยอดเยี่ยมครับผมฮะเอา Cross Switch เรียบร้อยโอ้โห
เอาคอสวิต ครับ นี่เอาตัวทองมา
ผมต้องบอกว่า turn นี้ต้อง boost damage ได้ถึง220นะ
ครับผมไม่งั้นซัดไม่ตายนะครับ
ครับ ใช่ไม่คุ้มเลยนะครับผมไม่งั้นช็อตนี้จะแพงมากเลยนะฮะ
มา
โอเคเห็น เม็ดอ้าวเห็น Quick Ball เห็น
เครื่องหอม
หอบอ้าวเอาแล้วอ่ะงานนี้
หอมจริงเปล่า
ขอดมหน่อยครับผม
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
เอ้า สนามโอ้โหผมว่า งานนี้มีเครียดเหมือนกัน3 4 5 6 7ผมต้องลงเมสซอนก่อน1ตัวแน่ๆ Quick Ball ต้องใช้
พลิกบอลยังไง
ไอ้มีพาวเกียร์อยู่โอเคครบเบนซ์นะผม
โอเคลงเขาเกียร์โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ก็คือถ้ามุดนับ damage 5ตัวครับผมก็จะเป็น100นะผมบวกฝั่งตรงข้าม 20เป็น 120บวก 60เป็น180แล้วผม180ต้องใช้
ครับผม โอ้โห
Choice Belt
ครับผมใช้ Belt เพิ่ม
ครับผม
นะครับ ตอนนี้ก็คือทางฝั่งของคุณปอเนี่ย ผมว่าต้องรีด bench ให้เต็มมากที่สุดนะครับเพื่อที่ damage จะได้เพิ่มนั่นเอง
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผมแต่ point ปัญหาอีกหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าทาปูเอโคเลือด 210 หรือ 220
210 ครับผมจำได้
210 แล้วผมเท่ากับว่าถึงเนาะตามที่เราคุยกัน
ครับผม
เอาแล้วครับผมก็คือต้องเข็มขัดเนี่ย คือเปิด deck เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาครับผมก็
ผมเพิ่งเห็นว่ามีคนสวัสดีแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> เขาบอกว่าเราเปิดเลื่อนไปเลื่อนมาผมเพื่อหวังอธิษฐานให้มี Choice Belt ขึ้นมือมาครับผม
ครับผมโอ้โห ถ้าจั่วได้ Choice Belt เนี่ย สุดยอด Destiny Draw
ใช่ผมก็ต้องมีก็มือคนที่จั่วได้ก็นี่มีแค่น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของเจ้าเกโคกะ เพราะว่าเมสซอนเพิ่งลง
ใช่ครับ
เอาแล้วผมก็มี
โอ้โห เมซอนเพิ่มนะครับตอนนี้
เพิ่มครับผมใช่ครับผมต้องปูเมสซอนนะเพื่อเป็นเพน่าแล้วก็ต้องมีไม่รู้ว่าทิ้งน้ำไปกี่ใบ
ครับผม
หนึ่งใบผมว่าจะเป็น V Star ที่แพงที่สุดในจักรวาล
อื้อหือแต่ผมว่าพาวเกียร์นี่มันแอบคล้ายๆไอพวกสามหมานะครับ พวกซุยคุนอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
แต่รุนแรงกว่า
ใช่ครับผม รูปแบบการโจมตีคล้ายกันนะผม แต่ damage ที่บวกเข้ามาของเพาเกียร์คือ 60 บวกอะ
โอ้โห
ของหมาคือ 20 บวก
เพราะฉะนั้นเล่นพาวเกียร์นะครับ สุดยอด
ใช่ครับผมเนี่ย V Star เอาแล้วครับผม แล้วก็ตี โอ้โห
นี่ซัดหน้าไปยังไง
ใช่ครับผม อย่างที่บอกเป็น V Star ที่แพงนะ เพราะได้แค่ใบเดียว
ครับผม
แล้วเขาไปจั่วไม่เจอถังน้องถังน้ำไม่เจออะไรเลยครับผมก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลยต้องแพง แต่ไม่ตีก็ไม่ได้ครับผมเพราะเรียกมาไม่งั้นโดนตาหน้าโดนคืน โดนแน่ๆครับผม
ครับผม เออแต่เท่าที่ผมจำได้นะครับไอคาปูเนี่ย สามารถตีแล้วจั่วสองได้
อ๋อ น่าจะเป็นท่า draw บางกับท่าหนึ่งป่ะที่เป็น draw
น่าจะท่าหนึ่งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ท่าหนึ่งคือตีแล้วคือ draw เฉยๆบ้างครับผม ถ้าผมจั่วสองเลย
ครับน่าจะดอเฉยๆโอ
ใช่ครับผมไม่มี damage ถ้าจำไม่ผิดนะ
้
ส่วนท่าที่สองถ้าเป็นท่าโจมตี
ครับเออผมลืมบอกครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนี่ผมขออภัยด้วยผมเพิ่งคิดริเริ่มที่จะกลับมาเล่นนะครับ พอดีว่าติดธุระเยอะ
ครับ
เล่นหลายลายครับ
ครับผมหลายลายหลายลายหรือหลายล้าน
<laughs> หลายล้าน
<laughs> ครับผมก็นั่นแหละครับผมมาดูฮะอย่างที่บอกครับผมบางใบเนี่ยอย่างที่คุณฮิงเล่นทับปูโคโคก็หาคนเล่นน้อย
<laughs> ครับ
นะหาคนเล่นน้อยจริงๆคือทางปกติเวก็จะไปทางหมาโบตันพาวัน
ครับผม
ครับผมก็จะเป็นพาวันวีแม็กอะไรอย่างเงี้ยผมทางทับปูโคโคอาจจะมีน้อยน้อยจริงๆครับผม
ตอนนี้ผมเห็นตาฝ่าแล้วผมมองอาร์เซอุสเป็นตัวสายฟ้าแล้วนะ ตัวมันสีทองไง
เอาละ ใช่ไหมมันบิงใช่ไบค์แหละกับไดมอนด์
เออ
ครับผม
<laughs> มันแบบแสบตาเหลือเกินนะ
เอาละฮะก็มาดูกันว่า คุณฮิงจะเล่นยังไงเอ่ยเพราะว่าคุณฮิงเนี่ยจริงๆแล้วคุณจะตั้งอีกตัวนะ
ครับผม
ด้วยเหตุผลคือว่ามี attacker อีกตัวหนึ่งอุ่นใจกว่าเพราะว่าคุณฮิงเนี่ยการเสียคุณฮิงคือ3ไพ่
ใช่ครับ
ฝั่งตรงข้ามคือ2ไพ่
อ๋อ
นึกออกไหม
ไอตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่แล้วใช่ไหมเป็น VMAX แล้วโอ
ตอนเป็นตัวใหญ่แล้วผมคุณฮิงโอเป็น้เขาปูเอโควีแม็กแล้ว
ผมเพิ่งเคยเห็นใครเล่นแบบเป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยเห็นเด็กนี้ครับแบบ
ใช่ใช่ครับผมต้องอย่างที่บอกครับของคุณฮิงเป็นไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร
ครับผม
อย่างที่บอกวันนี้ถ้าเดินขึ้นไปดูพาวันทั้งนั้น
ครับ
ครับผมหรือว่าไลจู
อืมหนูเหลืองพิฆาต
ใช่ครับผมโอเคครับผมสลับ
ครับ สลับครับ ยังไงวัยรุ่น ผมบอกเลยว่าเมซอนตัวนี้
แล้วก็เคาะเรียบร้อยครับผม
สิ้นชีพ จัดไปแล้วครับ ตอนนี้เก็บไป2ไพ่ครับผม
อุ้ย รู้สึกว่าคุณฮิงตีแค่เมสซอนเองเหรอ
ครับเหมือนจะเก็บตัวน้อยๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นการขัดขาอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่เหมือนคุณฮิงเก็บแค่เมสซอนเองครับผมแล้วก็ ต้องโหมีอย่างนี้ไม่แน่แล้วครับผมไปเล่นไป
ครับผม
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ มือเขา
บลิก
ไม่ได้บิกนะผมจริงๆมือเขาเล่นต่อได้มือเขาดีแล้วตอนนี้ครับผม
ครับ
โอ้โหแล้วก็เนี่ยครับผมบอสอย่างที่บอกคือเขามีบอสนะฮะถ้าเห็นกันในไลฟ์คือเขามีบอสแน่ๆครับผม
นี่แน่ เอาชงเอาชัวร์
โอ้โหและแน่นอนแล้วผมพาวเกียร์คือเก็บแล้วครับ
ครับ อย่างน้อยก็ต้องได้3ไพ่ครับ โอ้โหเป็นการสวนที่ดุดันมากแบบ
ใช่ครับผม
ฝั่งเขียวเย็บเย็บมา2หมัด ฝั่งนี้ซัดอัปเปอร์คัตหมัดเดียว
ใช่ใช่ ถูกต้องครับผมเหมือนแบบเป็นหมัดหนักเลยฮะ
ครับ
แล้วผมแล้วก็ถังน้ำผมนี่สำคัญเพราะว่าเขา
โอ้โห
ต้องการน้ำในสุสานนะครับผมเพราะในการมีน้ำในสุสานเล่นได้ทั้ง
แมน ครับผม
คิบานะ
ครับ
เล่นทั้ง เมลอน
ครับผม แต่ถังน้ำนี่น่าจะเลยช่วงครับทำไมเล่นเล่นถังน้ำครับ
อะไรนะครับผมหมายถึงว่า
เลยช่วงอะ
ไม่คือจริงๆได้อยู่ครับผมเพราะจริงๆแล้ว deck เนี้ยมันควรมีอยู่แค่นั้นเองอ๋อ
อ๋อสงกรานต์สงกรานต์ครับสงกรานต์โอ้ไม่โอ้โอ้ร้องไห้ครับโอ้
โอเคครับผมขอไป อะไรวะเนี่ยถังน้ำอะไรวะเนี่ย มุกอะไรเนี่ยถังน้ำ
มุกไปเรื่อยครับ
วันหลังบอกปืนฉีดน้ำ
เออ
ไอ้โหมาเมื่อกี้ไม่ทันเลยรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจว่ะชงมาผิดทาง
มา มาล้ำ มาล้ำเกินไปเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าผมล้ำเกิน
เข้าไม่ถึง
ครับผม
โอ้โหแล้วก็เก็บแล้วผม3ไพ่เรียบร้อยครับผมเป็น
เนี่ยซัดมันหนักไปเป็น ไงเจอสีเหลืองผมมาเป็นไงเอ้า
quick easy เอ้ยเอาละว่ะ
<laughs>
นี่ครับผม
ตอน
คุณ
แรกเห็นมือบิ๊กๆก็เลยแบบเออยังงอๆแบบ
โอ้เหงาเลยครับผมคุณยิงตีพาวเกียร์ไม่ได้นะผมโอ้โห
เฮ้ยตอนนี้เขาโอ้สนามมีแค่มหาอุดตัวเดียวทำอะไรได้อะฮึ
เอาแล้วผมซูซูจินี่ไงของดีเมืองเพชร
เออเออ เอาละเอาละผมไม่น่าปากแจ๋วเลย
ครับผมของดีเมืองเพชรครับผมซูซูจิครับผมฝั่งตรงข้ามจั่ว2ฝั่งเราจั่ว6ครับผมใช้ได้เมื่อต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามมีไพ่น้อยกว่า3
<laughs> โอ้โห อื้อหือ ของดี
เมืองเพชรครับผมใช่ครับผมลองไปถามคนเพชรได้ถามรู้จักซูซูจิไหม
ครับผม ซูซูกินี่มอไซค์
ไม่ใช่ผมนั่นซูซูกิ
<laughs>
<laughs> เอาละครับผม เนี่ยผมอย่างที่บอกฮะไพ่ยังอยู่ที่ทางคุณอิงถึงแม้จะเป็นได้แค่2ไพ่แล้วทางคุณปอนเดาไปได้3ไพ่แต่ตอนนี้เป็นตาของคุณทิง
ครับผม ครับ
ถ้าเกิดตีได้อยู่ไพ่เลสจะเท่ากันอยู่
ครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้น ไม่แน่
ผมเห็นส่องในมือโอ้ยเครื่องรางยักษ์
ครับผมยักษ์แน่นอนควิกบอล
โอ้ อึดขึ้นไปอีก เอาละครับควิกบอลครับทิ้งอาซีอุส
อาจจะมีไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งมา
ครับผม
รอบนี้เอาอะไรมาเล่นเลยคุณทิงครับผม
ขออัญเชิญอัญเชิญอะไรอัญเชิญตัวอะไรออกมา
โคโค่หรือเปล่า โคโค่หรือเปล่า
อ้าวหรือว่าติดภัยครับตอนนี้หรือว่าเขาหาไม่เจอหรือยังไง
ถ้าไม่เป็นโกโก้กาแฟก็ได้ครับ
อร่อยเลย
ครับผม
ขออเมริกาโน่นะครับเข้มๆเหรอเข้มๆเปลี่ยนบ้างครับเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวต่อไปไปลาเต้ครับเบื่อเข้มๆแล้วก็ไปเอานอนลงบ้าง
เมื่อกี้ยังกินคาปูอยู่เลยป่ะ โอ เคครับผมมา
เราไหลกันไปเรื่อยครับ
ครับผมสำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะฮะต้องบอกว่าการ์ดโปเกมอนสนุกนะครับผมก็เป็นโปเกมอนที่เป็นการ์ดสำหรับครอบครัวเนาะผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นดีนะฮะ
สนุกครับแนะนำครับ ครับผม แนะนำว่าชวนพ่อมาเล่นครับ แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
ก็เป่าป้ายยาพ่อครับ พ่อก็จะเสียตังค์แล้วก็ซื้อการ์ดให้เรานะครับ
ใช่ครับผมคือช่วงนี้ผมเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยก็เล่นด้วยคุณลูกก็เล่นด้วยเป็น
ใช่ครับ
Family Activity นะผมจริงๆแล้วนะผมการ์ดเกมก็คือเสริมปัญญา
ผมพูดเลยว่าโปเกมอนเพื่อทุกวัยครับ
เนี่ยผมชัดเจน่
ใช
นะโปเกมอนไปทุกใบเอาครับผมคุณทิ้งตีเลยครับง่าย
นี่ขอซัดซะหน่อยสิโอแล้ว
ๆรู้สึกควิกบอลหยิบ หรือไม่หยิบว่ะ
ผมว่าหยิบนะ ผมจำได้ว่าหยิบแต่หยิบตัวอะไรมา
ครับผมแต่คือด้วยคุณฮิงก็คงมั่นใจไม่อยากมี bench เยอะ
ครับ
ให้ฝ่ายตรงข้ามทำ damage ได้สูงสุดแค่160หรือว่าเต็มที่มี Choice Belt ก็อีก30เป็น190
ครับผมตอนนี้ผมเห็นป่านะครับ
แค่นั้น
ทางหิมะครับผม
ทางหิมะครับผม
ผมกำลังสงสัยว่าเขาจะเอามาปิดพวกโคแบทหรือไอ้พวกปลาเสิร์ตหรือเปล่า
อ๋อก็เป็นไปได้ครับส่วนหนึ่งเป็นไปได้
ครับผม
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าการลงไว้เนี่ยก็คือป้องกันแหละแล้วก็หรือว่าเพื่อลดมือก็ทำได้ครับผม
ครับ ครับผม
บางทีมันเป็นการลดมือเพื่อที่จะจั่วหรือว่าที่อะไรอย่างเงี้ยผมหรือว่าลดการ์ดในเด็กลง
ครับ
เอาละครับผม
เอาละครับ ขอดูสุสานซะหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างขอเช็คหน่อย
ครับผมคอมเมนต์คุยกันได้นะผมทางผมกับทางโตค่อนข้างเหงาเลยนะฮะ
ครับ
คุยกันอยู่2คนนะคนผู้กำกับก็ไม่มาคุยนะฮะ
ภูมิกลับไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
ครับผมแล้วฉากข้างๆก็มีแต่ฉากเงินๆ
<laughs> เหงา
ซ้ายมือมีโอกระจูหิวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยร้านนะผมกรุณาชื่อร้านอาหารนะครับ
ชื่อร้าน
อย่าเข้าใจผิดนะผมเราไม่ได้หยาบคายนะผมเราเป็นชื่อร้านอาหารครับ
ครับไม่ได้ทะลึ่งนะครับ โหอยากให้แพนกล้องไปดูว่า
จริงๆแล้วเดี๋ยวเราเห็นบรรยากาศแล้วผมสักครู่หนึ่งผู้กำกับเราจัดให้แน่นอนบอกอยากเห็นบรรยากาศได้เห็น
<laughs> ครับผม ครับตอนนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เขาไม่ได้ใช้เม็ด damage แบบที่เป็นเม็ดแต่เขาใช้เต๋าซึ่งมองยากมากครับว่าเลือดเหลือเท่าไหร่
<laughs> ก็เมื่อกี้ผมบอกให้ตี180
ครับผม
นี่ไงผมตั้งใจดู
เออ 300 IQ
300 IQ แล้วผมเชียร์สีเขียวไง
อ่าฮะ
แน่นอนนะผมว่าผมเนี่ยต้องดูแลเขียวอย่างดี
ครับผมมันทำไมคูดเขียวแล้วใจคอไม่ดี
นี่ถ้า ผมอยากโยนแมวไปโดนโต๊ะทางคุณปอนมากนะผมบอกเวลาบอร์ดเขานำเนี่ย
โอ้ย
เริ่มใหม่
<laughs> เริ่มใหม่
จะได้เริ่มใหม่ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับผมทางคุณปอน
เอาละครับเหมือนจะเสิร์ฟเป็นเครื่องหอมหรือเปล่าครับ เอาเครื่องหอมมานะครับ แล้วเครื่องหอมก็ search หรือเปล่าอ๋อตอนนี้เป็นอิตาเลียนนะครับ search สองใบ
เป็นเนเทเลียนครับผมเอนเทเลียนแล้วก็เอาเครื่องหอมกับเมลอน
เอาเจเมลอนมาครับตอนนี้
ใช่ครับ วัวเรียบร้อย
แล้วก็ พาลเกียนะครับ พาลเกียรถดั้งเดิมครับไม่เรียกเขาชื่อจริงๆมันชื่ออะไรนะครับ รุ่นดั้งเดิมหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมต้องเรียกว่าพาวเกียร์ดั้งเดิม
อ่า
origin
แต่เราเพิ่มไปรถดั้งเดิม
รสดั้งเดิมใช่ครับผมเพิ่มความอร่อยให้เขาหน่อย
ครับเปลี่ยนจากม้ากลายเป็นไดโนเสาร์
ใช่ครับผม
สุดเท่เลย
เป็นเล เอาละ
อร่อยเลย
ติดป้าบจั่ว3นะครับผมความสามารถโอ้โห
<laughs> นี่
VIP
นี่ ยังไง
ต้องวาง
ยังไงก็ต้องวางจิมเมเลียนครับเอ้ยหรือว่าเป็นเต็มยังไม่เต็มโอ้โหเอ้ย
ไม่เต็มนี่ครับผมโอ้โหเคลียร์พื้นที่ให้อยู่นะ เอาละครับ จริงๆมือคุณปอนก็ไม่ได้ดีมากครับผมพูดได้เลยว่า
ครับผม
มือคุณปอนก็คือแบบไม่ได้ดีมากเลยจริงๆใช่ใช่ใช่
ยังพอไหลๆได้แต่ก็ไม่ได้ไหลลื่นขนาดนั้น
ใช่ แล้วผมแล้วก็ตีนะผมทั้งหมด160
ครับผม
โอ้โห
นี่ค่อยง่ายหน่อย160
ใช่ครับผม160นะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามมีเบน5ตัวคือ20คูณ 5คือ100ครับผมบวกกับตรงมันเอง60
ครับผม
160
แต่ผมว่าเสี่ยงมากเลยครับที่ลงอาเซอุสมาตัวเดียวแล้วไม่ลงตัวอื่นถ้าสมมติว่าอาเซอุสเนี่ยโดนน็อกได้เนี่ยผมว่าแพ้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมจะเป็นไปไม่ได้ครับที่เทาเกียร์จะน็อกเพราะว่าฝั่งทางคุณฮิงไม่
ใช่ครับ
มีเบนครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าคุณฮิงเขา plan ไปแล้ว plan ไว้ดีเลยแหละ
ครับ
แล้วก็มูลว่าเมื่อกี้เขาใช้แต่นะครับผมก็ยังน็อกไม่ได้อยู่ดีแถมเป็นการตั้งทาปูเคโคให้กับทางคุณฮิงอีก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเห็นเขาหยิบแต่แต่ไม่ใช้ ด้วยเหตุผลนี้
ครับ ก็เป็นวิธีการแก้ทางเพลาเกียร์รุ่นดั้งเดิมนะครับตัวใหม่นะครับ
เอาละครับ เฮ้ยโอ้โหตีเลยครับผม
เออไม่สนเลยตีเลย
เอาไปเล่นไปครับผมแล้วทำไงฮะงานเนี้ย
หัวใจเขาแน่วแน่มากครับ เขากล่าวว่ายังไงเพลาเกียร์ก็ตีอาเซอุสไม่ตายนะครับ
โอ้โห
หรือเปล่าหรือเขาลืมหรือเขาประมาท
ตายนะฮะตายนะผมไม่ผมว่าผมไม่แน่ใจทางคุณฮิงเหมือนกันนะครับตอนนี้คือ160บาท160ที่โดนเลือดตอนนี้คือ310นะครับผม
ครับผม
310เนี่ยเท่ากับว่าเขาต้องตีแบบเมื่อกี้อีกหนึ่งครั้งโอ้โหเรียบร้อย
เอาละครับ ตอนนี้ครับใช้ใครครับแล้วมันคือใคร
ครับผมใครนั่นแหละครับผมใครหยิบ Choice Belt นะผมแล้วก็ตีเรียบร้อยผมทดแทน damage 30ที่ไม่ต้องวางโปเกมอนลง
อ๋อ เห็นพอเห็นชอยเบลกับอะไรนะครับ เออหือ
เนี่ยผมเห็นแล้วคุณฮิงเนี่ยตั้งใจคือจะฮิว
เออ
แล้วก็วางเทอร์โบจี้ใหม่แล้วก็ตีใหม่คือจะเอาตัวอุสเนี่ย stall
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ตั้งใจไว้ใช่ผมแต่ด้วยจากว่าจั่วไม่เจอ
ครับผมตอนนี้ก็ชนะเรียบร้อยแล้วครับเออทางฝั่งสีเหลือง <laughs> เป็นไงแล้วเอ้ย
โอ้โหทางคุณฮิงต้อง
<laughs>
บอกว่าเสียดายจริงๆครับผมทำปูไคโคมาสุดแล้วจริงๆแต่แบบไม่ได้ตีไง
ครับผม ครับ
ไม่ตีไม่ได้ช็อตเหงาเลย
แหม่เสียดายจริงๆครับเสียดายจริงๆ
ใช่ครับผมต้องบอกว่าโอ้โห
อัตตาเอตัวเองมากลับมาอีกแล้วนี่
เนี่ยผม เฮ้ยเราดีเนี่ยเราใส่เสื้อเหลืองผม
นี่
บูลลี่ต่อผมบูลลี่ผู้กำกับผมต่อนะเขาบอกเนี่ยตอนแรก
<laughs>
green screen ทำเชฟเฟกสวยผม
ตอนแรกบอกเออเออกลัวหัวลอยอ่ะ
กลัวแบบมีแต่หัวเป็นกระสืออย่างเงี้ย
ครับแล้วตอนนี้เปลี่ยน
ฉากดำ
ใช้พื้นใช้ฉากดำ
ก็เลยใส่เสื้อขาวมา
ครับ ไม่รู้เราขยี้เราขยี้ทุกคนครับ
ครับผม ต้องบอกว่า
<laughs> เอาละผมบอกเลยเมื่อกี้ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน
ใช่ครับผมต้องบอกเสียดายคุณทิงไงที่แบบโคโค่โดนตีตายไปก่อน
เกือบละ มันอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วก็เอ้ยถอยกลับมาแล้วก็จะไปต่อเอ้ยยังไงแล้วก็ถอยกลับมาอีก
ใช่ใช่ ถูกใช่ครับผมเสียดายจริงๆเสียดายจริงครับผมก่อนอื่นเลยครับผมตอนนี้แพ้มารอบที่6แล้ว
ครับผม ครับ
เรายังมีของอยู่รอแจกกับทางไลฟ์อยู่นะครับผม
อ่า ครับของอยู่ที่เราครับ
ใช่ครับผม
แต่มันจะไม่อยู่ที่เราแล้วเพราะว่าผมจะเอาไปขาย
ใช่ครับผม
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ใช่ครับผม ผมแน่นอนนะฮะตอนนี้คนดูไลฟ์เป็นพยานแล้วผมว่าการ์ดหายไปเอาที่โตครับผม
<laughs>
ก่อนอื่นเลยครับผมทำเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนขอบคุณผู้สนับสนุนสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผม
ของผมปกป้องการ์ดที่คุณรักครับผมด้วย KMC Card Barrier Sleeve ครับผม
ครับผมแล้วต้องขอขอบคุณ MastersLab Clinic นะครับ ATK ตรวจนอกสถานที่นะครับ แนะนำ MastersLab นะครับ
ครับผม Nut Card นะผมจำหน่ายการ์ดเกมที่ Mega Plaza ชั้น 5 นะผมห้อง A513 ครับผม
ครับผมแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนงานนี้ให้มีตัวตนขึ้นมานะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแบงค์เคยากิ46 FC Minami Koike ด้วยครับ
ตัวจริงใช่เลยครับผม
ตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้เข้ามาด้วยนะครับ
ใช่ครับผมต้องบอกไม่มีไลฟ์วันนี้ครับผมถ้าไม่มีคุณแบงค์ต้องบอกว่าเขาเนี่ยแต่พอได้ยินว่าเฮ้ย
ครับผม
ทีมไลฟ์เราอีกนิดเดียวอ่ะ
มีไลฟ์อ่ะ เราขาดทุนน่ะ
นิดเดียวคุณแบงค์ support ให้เลยโหน่ารักมากน่ารักมากจริงครับผมต้องขอบคุณมากขอบคุณครับผม
นี่ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ยินข่าวว่าเขามาจากลอนดอนด้วยวันนี้
บินเพื่อมาแข่งขึ้นโต๊ะหนึ่งไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็คุณชัดเจนสีเขียวบูลลี่ไปแล้วผมได้บูลลี่คุณชัดเจนคืนคุณแบงค์เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
บอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยสปอนเซอร์เราอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทำไม่ได้นะครับ อย่ามาบูบี้สปอนเซอร์เราไม่ได้ไม่มีทางนะครับ
ใช่ครับผมแต่ก็คือเมื่อการแข่งขันคือการแข่งขันเนาะ
ครับผม
มันแบบแยกไม่ได้ไม่ใช่แบบคุณชัดเจนเจอแล้วจะออมมือให้มันก็ไม่ถูกต้องครับผมก็คือการแข่งขัน
ไม่มีทางครับไม่มีคำว่าออมือนะครับ แข่งขันคือแข่งขัน
ถูกต้องครับผมใช่ครับ